สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เจอกันในคลิปเรียนรู้สู้โควิดนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการสวมใส่หน้ากากอนามัยไปดูกันเลยครับ
สวมใส่และถอดหน้ากากอนามัยอย่างไรให้ถูกวิธีและปลอดเชื้อโควิด -19 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหน้ากากอนามัย ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากการแพทย์ หน้ากาก N95 และหน้ากากผ้า ที่จำเป็นต้องสวมใส่เพื่อป้องกันตัวเองจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ หน้ากากเหล่านี้มีทั้งแบบใช้แล้วทิ้ง และแบบสามารถซักใส่ซ้ำได้ ดังนั้นเราควรเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องสำหรับการสวมใส่ และถอดหน้ากากอนามัยอย่างไรให้ปลอดเชื้อกัน วิธีสวมใส่ที่ถูกต้องและปราศจากเชื้อแน่นอน 1. ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ก่อนหยิบจับหน้ากากอนามัย 2. คล้องเชือกที่ใบหูให้กระชับ 3. ดึงหน้ากากอนามัยปิดจมูกและปาก วิธีการถอดหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง ป้องกันการปนเปื้อนและแพร่กระจาย 1. ถอดหน้ากากอนามัยโดยจับที่เชือกคล้องหู 2. จับที่ขอบแล้วพับครึ่งตามยาว 3. จับที่ขอบแล้วพับครึ่งอีกครั้ง 4. พับครึ่งอีกครั้งให้เชือกคล้องหูทบกัน 5. ใช้เชือกคล้องหูรัดและมัดหน้ากากอนามัยให้แน่น 6. แยกทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ หรือถังขยะเฉพาะที่ปิดอย่างมิดชิด วิธีการถอดและดูแลรักษาหน้ากากผ้าแบบซักใส่ซ้ำได้ 1. ถอดหน้ากากผ้าออกโดยจับที่เชือกคล้องหู 2. นำไปซักตามปกติ หรือสามารถต้มหน้ากากผ้าในน้ำเดือดหลังจากซักแล้วได้ 3. ตากแดดให้แห้งสนิท 4. ควรมีหน้ากากผ้าสำรอง เพียงเท่านี้ก็สามารถสวมใส่และถอดหน้ากากอนามัยให้ปลอดเชื้อโควิด -19 ได้แล้ว และอย่าลืมล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้ง ทั้งก่อนสวมใส่และหลังทิ้งหน้ากากอนามัยกันด้วยนะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะทุกคน
อย่างไรบ้างครับ เมื่อนักเรียนชมคลิปแล้วนักเรียนสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกวิธีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ